สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้ช่อง ของผมนะครับโก๊ะนะครับ Sense of Blind นะครับ ก็ ไม่ได้มารีวิวลำโพงนะครับ วันนี้ มีอีกแล้ว จากร้านลูกพี่เหมือนเดิมนะครับ ร้านลูกพี่ ซึ่งเป็นร้านในเฟซนะครับที่ไลฟ์สดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ร้านลูกพี่ไว้ให้นะครับ เวลาเขาขายของเขาก็จะเสียงแบบ เกรียนๆหน่อยอ่ะลูกเพ่ลูกเพ่อย่างเงี้ยนะครับ ก็ พ่อค้าเป็นกันเองครับ คุยดีสนุกกับลูกค้านะครับ ร้านนี้ดีครับ ของดี ดีและถูก วันนี้จะมารีวิว กระเป๋าครับ MLB ซึ่งถ้าไปเดินตามที่ต่างๆอ่ะ ที่เขาขายอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นสยามหรือห้าง มาบุญครองหรือว่าอะไรแบบเนี้ย เขาจะเรียกงานแบบนี้ว่างาน outlet นะครับ ซึ่งแท้ไม่แท้อันนี้ไม่รู้นะครับ แต่ให้เดาคิดว่าไม่น่าแท้นะครับ ไม่น่าแท้ ย้ำนะครับ แต่เขาจะขายเป็นงาน outlet แล้วเขาจะขายใบละประมาณ 1,500 1,900 2,500 อย่างเงี้ยนะครับ เขาจะบอกว่าเป็นงาน outlet งานแท้นำเข้านะครับ outlet ก็ลองไปดูงานกันครับว่าเป็นยังไง เป็นกระเป๋าหนังนะครับ หนัง อันนี้ผมได้มาบอกเลยถูกมาก ลูกพี่ได้งานถูกมานะครับ งานเซลล์ ซึ่งเขาขายกันพันบวกพันปลายแน่นอนครับ 2,000 อะไรประมาณเนี้ย งานเซลล์ ผมได้มา ตกใจมาก 550 แล้วได้งาน outlet แบบนี้นะครับ ดูนะครับ ดู ปั๊มแบบลึกๆ โลโก้สวยๆเลยครับ ก็ขออภัยโต๊ะ background หรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะรกๆเขอะๆหน่อยนะครับ ตามภาษา ผู้ชายนะครับ ลุยๆหน่อย ประมาณนี้ มีป้ายถงป้ายแท็กครบนะครับ อย่างนี้เลย แบบนี้ ป้ายเปยอะไรเหมือนหมดนะครับ ส่วนกลิ่นนะครับ ขอดมกลิ่นก่อน หนังหอมดีครับ หนังหอม แต่อาจกลิ่นหนังผมว่าอาจจะไม่เหมือนนะครับ อาจจะไม่เหมือนงานของแท้นะครับ เผลอๆโรงงานผลิตไอ้ของแท้นี่แหละมันมาแอบทำขายเองนะครับ แล้วก็ ลดต้นทุนลดอะไรลงหน่อย นี่นะครับ ประมาณนี้ แล้วดูซิปนะครับ มีป้งมีปั๊มอะไรเรียบร้อยนะครับ สวยๆเลย สวยๆเลย เนี่ยครับ NY New York ดูอะไรครับ งามสุดๆ ผมว่าเก็บงานรายละเอียดค่อนข้างดีมากเลยนะครับ พวกยานงยาแนวขอบยาแนวอะไรอย่างเงี้ย ซิป ทำดีมากครับ โอ้โหเรียกได้ว่า คือไม่รู้จะติอะไรอ่ะผมได้มา550เองนะครับราคานี้ MLB ก็ ไปดูข้างในกันเลยครับเป็นกระเป๋าช่องเดียวนะครับช่องเดียว ข้างในก็จะมี ดันทรงอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีนี่ใบจิ๋วให้ด้วยนะครับใบเล็กไว้ใส่หลงใส่เหรียญ โอ้โหสุดๆไปเลย <coughs> มีใส่เหรียญให้ด้วยใบหนึ่ง ถ้าไม่โฟกัสก็ต้องขออภัยนะครับ พอดีใช้กล้องมือถือแค่Oppo Reno 4 ธรรมดานะครับก็รุ่นเก่าแล้ว ข้างในก็แบบนี้นะครับไว้ใส่เหรียญได้นะครับ สวยงาม อันนี้ก็เอาไว้เกี่ยวกับกระเป๋าใบใหญ่หรือว่าเกี่ยวกับเข็มขัด เกี่ยวกับหูกางเกงอะไรอย่างเงี้ยนะครับได้ แบบนี้ แล้วข้างในก็ยังมีสายสปอร์ตนะครับเอาไว้ สะพายนะครับสายสปอร์ต งานดีครับตัวนี้ บอกเลยงานดีอันนี้ยังไม่เคยใช้นะครับได้มาก็แกะให้ดูกันเลยนะครับสดๆ คือร้านเนี้ยพ่อค้าเขาบอกว่าอันไหนดีคือดีนะครับจริงๆ เพราะว่าเขาจะเอางานเซลล์อะ เซลล์โกดังอะไรแบบเนี้ยมาขายให้ในราคาถูก ซึ่งแบบร้านอื่นอ่ะเขาอาจจะขายแบบพันกว่าบาทแต่ร้านนี้อาจจะขายแค่600-700 500-600ประมาณนี้นะครับ บางงานนี่แบบเกรดงานเอาเลทเกรด PK เกรดอะไรอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่ง ดีมากๆ โอเคสายสปอร์ตก็มีประมาณนี้ ข้างในก็หมดแล้วนะครับไม่มีอะไร นี่นะครับตอก มีลงมีลิ้นอะไรครบเลยนะครับครบเลย ไม่อยากแหวกมากครับ นี่มี ลิ้นแบนอยู่ตรงนี้นะครับเลขเลิกอะไรโค้ดครบหมดนะครับ ประมาณนี้ MLB นะครับ แท็กอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีซิปอยู่ตรงนี้ซิปหนึ่งนะครับมี1ช่องใหญ่นะครับแล้วก็1ซิปเล็ก ก็ประมาณนี้ครับใบมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับมันใบแบบพกพานะครับง่ายๆเล็กๆให้ดูงาน ประมาณนี้ เดี๋ยวผมไปหยิบเสื้อตัวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวไปหยิบเสื้อตัวหนึ่งให้ดู ซึ่งเป็นงานร้านนี้เหมือนกัน สองตัวแหละเดี๋ยวผมไปหยิบให้ดู นี่หยิบมาให้ดูเลยนะครับ นี่เสื้อตัวนี้ นี่ มันก็จะเป็นแนวเสื้อยืด อย่างเงี้ยครับแนวเสื้อยืดแบบนี้ แล้วก็จะมีโลโก้ NY แบบโรมันโรมันอย่างเงี้ยครับ ตัวนี้บอกเลยว่า390เองนะครับ ซึ่งหลายร้านขาย600-700อะไรก็ว่าไปครับนี้ งานผ้าค่อนข้างดีเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ งานถือว่าดีมากๆซึ่ง มันจะมีพวกป้ายถุงป้ายแท็กอะไรมาเต็มไปหมดครับ ที่ติดมากับเสื้อ เดี๋ยวนะหาป้ายแท็กก่อน ติดมาเต็มไปหมดเลย นี่ป้ายแท็กที่ติดมากับเสื้อตัวเมื่อกี้นะครับ MLB อย่างนี้ นี่เลย42อก42แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมมีติดมาอย่างนี้เลยนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าจะติดมาทำไมนักหนานะครับ ประมาณนี้ สวยครับสวยเดี๋ยวให้ดูดีเทลอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้ ผ้านี้เป็นผ้าคอตตอนยืด 100% ครับผ้ายืดดีมาก แล้วอีกตัวหนึ่ง อันนี้ใส่ไปแล้วความจริงมีอีกตัวหนึ่งนะครับแต่อยู่ในตะกร้าผ้าแล้ว แต่นี่เพิ่งใส่ไป เพิ่งใส่ไปเมื่อวาน อันนี้เป็นของ YSL นะครับเท่ากันครับ390เหมือนกันแต่ว่า หลายๆร้านนะครับอาจจะขาย 600-700 ก็เป็นได้นะครับเพราะงานดีมาก มันไม่ใช่งาน100-200ครับพวกนี้ ผ้าดีงานดีสุดๆครับ ก็ถ่ายให้ดูลำบากนิดนึงถ้าเป็นเสื้อยืดนะครับ เพราะว่านั่งอยู่มันก็เลยเป็น มุมแคบนะครับ ก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันว่าลายเป็นประมาณไหนนะครับ นี่ครับด้านหน้า อันนี้ป้าย ไซส์ XL นะครับตัวนี้อก 44 42 ใส่ได้สบายนะครับ ตัวนี้ก็มากับป้ายเหมือนกันนะครับป้าย แท็ก แบบนี้ นี่มันจะติดมากับเสื้อเลยนะครับป้ายแท็กแบบนี้ ซึ่ง เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ร้านลูกพี่ไว้ให้นะครับสำหรับ ใครสนใจที่จะไปซื้อร้านไปตามร้านนี้ก็บอกตรงครับว่า อาจจะมีแต่ของแบบของ outlet หรือว่างาน PK งาน ก๊อปงานเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่คุณภาพค่อนข้างดีเลยครับบางที เราก็ไม่รู้จะไปเสียเงินซื้อ จริงๆก็ไม่ได้สนับสนุนของก๊อปอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่า บางทีอ่ะ พูดตามตรงนะครับของแบรนด์ เนมอะไรเงี้ยเขาก็ขายแพง เกินไปมากๆอย่างเสื้อแบบ 20,000 อย่างเงี้ย แต่คุณภาพไม่ต่างกับแบบ 2-3 พัน 3-4 พันเลยแต่เขาขายแบรนด์ขายอะไรของเขาอะครับ อัพราคาเป็น5 เท่า 10 เท่าอย่างเงี้ย ก็สำหรับคนงบน้อยแล้วกันคนไม่ได้มีตรงมีตังอ่ะ ซื้องานดีๆ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง ก็ถือว่างานค่อนข้างดีมากเลยนะครับโอเค เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ การรีวิวกระเป๋า MLB NY ตัวนี้นะครับ สุดยอดงาน เอาไว้คลิปหน้ามาเจอกับรีวิวอะไรอีกก็ลองมาดูกันครับสำหรับช่องผมก็รีวิวไปเรื่อยครับทำเพราะความชอบไม่ได้ทำเพราะ รายได้หาเงินหรือว่าทำเพราะอยากได้เงิน เพิ่ม แต่จริงๆรายได้ก็ไม่ได้ดีแหละ ใคร สนับสนุนใครโดเนทมาก็ได้นะครับ มีคลิป ของแฟนผมที่ร้องเพลงไว้อยู่ โดเนทมาได้ครับ มาไว้เป็นค่าของค่าอะไรที่จะซื้อมารีวิว คลิปหน้าน่าจะเป็นการรีวิวลำโพง Tribit X Sound Go Gen 2 นะครับ ลองดูกันได้ครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังตามจริงแน่นอน สำหรับการรีวิวกระเป๋า MLB NY งานดีมากๆตัวนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่างาน Outlet ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ